ผมจะจิกเวลาขอไอ้อันขอไอ้ออสไปนะครับ <laughs> ที่เหลือนะครับ ต่อจากนั้นครับแปดโมงเช้านะครับจนถึง สิบโมงครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับผมเสน่ห์ครับจะมาอยู่ต่อนะครับ หลังจากนั้นครับไปปะกันครับนะครับน้องน้อยนะครับแถมหนึ่งท่านครับทางซ้ายมือของช่างเล็กครับผมก็ต้อมนะครับ
ต้อมติงดัง
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนรายการทุกท่านนะครับอ่ะขอเสียงแฟนเพลงต้อมติงหนังหน่อยเร็ว โอ้โหนะครับ บางคนฟังเสียงผมออกอากาศนะครับบอกว่าต้อมติงหนังนี่น่าจะอายุประมาณ สี่สิบ ปลายๆนะครับและเสียใจด้วยครับซาวปลายบาดายนะครับอ่ะฝากเนื้อฝากตัวไว้ตัวนะครับกับทีมงานของเรานะครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ของเรานะครับที่ตามรับฟังเพลงลูกทุ่งและก็เพลงหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์กันได้ที่นี่นะครับฝากไว้ตัวครับกับทีมงานของเรานะครับขอบคุณครับ
ครับผมนะครับน้องน้อยไปแห่งหนึ่งท่านนะครับ ตอนนี้นะครับทัดมานะครับตั้งแต่บ่ายโมงเนาะนะครับ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสถานีน้องใหม่ของเราเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าจะนับจริงๆเนี่ย เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า เปิ้ลมาก่อนนะแต่ว่าเฮานะครับก็อยู่ด้วยกันจนครบมา เก้า ปีแล้วนะครับ ท่านต่อไปครับดีเจคือเปิ้ลแนะนำเองนะครับ
เอสันสาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอแฟนขออ่าขอเสียงแฟนรายการสักหน่อยแล้วครับ อยู่ตรงไหนพ่อยกมือ
ขอเสียงแฟนเพลงของเอสันสายหน่อย โอ้โหเยอะกว่าผมก่อนนะ
ครับ ครับ ขอบคุณเจ้านักเลยนะครับสำหรับอ่าแฟนรายการทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานเฉลิมฉลองครบรอบ เก้า ปีนะครับ เพราะว่าเอ่อทางทีมงานของเราได้จัดขึ้นทุกปีนะครับ จะได้ก็ขอบคุณทุกๆแรงใจ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับที่อยู่ด้วยกันด้วยดีมาตลอดนะครับ จะได้ก็บ่ได้ลืมนะครับในช่วงที่ผมจัดรายการนะครับ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงเวลาบ่ายสามโมงจันทร์ถึงศุกร์เจอเจอกันที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ขอบคุณครับ
เอสันสายครับ
ครับผมนะครับและท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปเนี่ยนะครับปิกมาแหมละแม่แรงนะครับฟังใกล้กันเต้น <laughs> ปิกมาแม่แรงแหมรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าถัดจากพี่ออสนะครับก็เป็นหนุ่มคนนี้ครับที่อยู่ข้างๆผมครับ
สวัสดีครับผมณัฐพงษ์อาทิครับเปิดเพลงลูกทุ่งเก่าตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มนะครับฟังเพลงลูกทุ่งเก่ากัน
เพลงเก่าๆนะฮะ
ตั้งคลื่น เอฟเอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า แล้วก็จุดสองห้าออกพร้อมกันสองคลื่นนะครับแล้วก็สโลแกนเดิมครับศิลปินที่มาวันนี้ได้รับชมรับฟังกันแน่นอนคะแนนว่าบะปิกหรือว่ายุบเราไปเหี่ยก่อนนะครับขอบคุณครับ
โกดีเจยุบไปเหียก่อนนะครับอาจารย์อ้ำ
ครับผมและถัดจากนั้นนะครับดึกๆไปนะฮะดึกๆไปนะครับมีน้อง อ่าคนไหนครับ น้องเฟิร์สน้องฟายนะครับอยู่ตรงไหนครับผม อ่าเชิญแนะนำตัวกันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งไอ้ต้อมครับ
อ่าอยู่ตรงนี้นะฮะ
เจ้าสวัสดีเจ้าน้องฟายนะเจ้า ออกอากาศแปดโมงถึงสิบโมงทุกเจ้าวันอาทิตย์เจ้า
ครับ
เจ้าสวัสดีเจ้าน้องเฟิร์นนะเจ้าออกอากาศทุกเจ้าวันอาทิตย์แปดโมงถึงสิบโมงเหมือนกันเจ้า
ครับผม แล้วท่านต่อไปนะครับทาง เอฟ เอ็ม 88.25 นะครับเขาถือว่าเป็นผู้อาวุโสครับผม <laughs> ผู้อาวุโสนะครับพี่กัญญาครับผม พี่กัญญาแนะนำก่อนนะเรียนเรียนเชิญแนะนำก่อน
อ่ะเรียนเชิญพี่กัญญาก่อนนะฮะ
ก็อยากออกมาเลยว่าอาวุอาวุโสเนี่ย
อ๋อครับ
กล่าวคำว่าสวัสดีเจ้ากัญญาพาเพลินสิบถึงสิบเอ็ดโมงโดยประมาณนะเจ้าฝากไว้เตือนกันแล้วกัน
ครับ
ขอเสียงได้หรอ บ่มีสักคนเลยเข้าก่อน
ท่านต่อไปนะครับอยากให้พี่กัญญาแนะนำนะครับเพราะว่าพี่กัญญาอยู่ เอฟ เอ็ม 88.25 น่าจะรู้จักดีนะครับ
เจ้า
ครับ
ท่านต่อไปนะเจ้าพบกับดีเจพี่แป๋วดีเจน้องใหม่นะเจ้าแต่มาแรงนะเจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะดีเจแป๋วค่ะพี่มนต์สิริวงศ์วิเศษค่ะอาออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาในช่วงของบทเพลงสตริงและลูกกรุงเก่าขอกำลังใจจากแฟนเพลงทุกๆท่านทุกวันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ้าวครับผมท่านต่อไปครับคือพี่กัญญาเป็นคนแนะนำดีกว่าต้อมครับเพราะว่าอ่าเฮาอยู่ เอฟ เอ็ม 88.75 ไม่ค่อยได้เจอเพิ่นเลยนะครับตังปูนครับ
เจ้า ท่านต่อไปนะเจ้าอาจารย์สุพินจรังกุลนะเจ้าเสาร์อาทิตย์นะเจ้า
ครับผม ครับ
เจ้ากล่าวสวัสดีสำหรับมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านเจ้า ช่วงเสาร์อาทิตย์เจ้าบ่ายสองโมงจนถึงสี่โมงเมื่อแรงนะเจ้า เสียงจากคนเมืองเจ้าลูกทุ่งเก่า เจ้าก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอบคุณเจ้า
อ่ะหมดแล้วครับ หมดเลยครับ มีไผ่แหมห้องมีสิทธิ์เก่าแต่ครับ อ่าครับผมทัดทัดจาก
เจ้าก็มีศิษย์เก่าตอนนี้พักระยะหนึ่งนะเจ้าตอนนี้
ครับผม ได้ครับ
แนะนำตัวเก่ากันแล้วกันนะเจ้า
เออมาสู้จริงๆเลยอ่ะ สวัสดีครับ ผมวรพจน์พนมครับนะแปดแปดสองห้าครับ อยู่กับช่างเล็กก็ก็มาจัดเบิร์นมันครับเนาะวันนี้เอางานวันนี้ก็บาขาดครับมาร่วมนะมาร่วม อ่าในการที่ อ๋อโหยอย่างสู่เขา โหยจะได้ ก็เติงหา <laughs> ก็เติงหาใกล้ๆไปแอปอ่ะผมฟังแล้วเอ้ยไปแอปไปแอปคนไหนวะมันคือป้านะโอ้มันพอหน้าอย่างปะแอปแต่แต่เลยอ่ะเรานี้นะขอบคุณทั้งนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อ่าทุกคนนะครับมาร่วมงานวันนี้นะครับช่างเล็กอาพระราชจันจบนะครับเนาะอ่า ที่อยู่ด้วยกันมาเมินนะครับ วันนี้รู้สึกว่าโอ้แขก มากหน้าหลายตานะครับแล้วก็ผม มีศิลปินหลายท่านในท่านนะครับ ผมขอส่งไมค์ให้กับมิตรเมงพร้าวนะครับ ที่อยู่ด้วยกันขึ้นแปดแปดสองห้า แปดแปดเจ็ดห้า สวัสดีครับ
ครับ ความจริงแล้วผ่านมาโดดมาสองคนแล้วนะเนี่ยครับน้องปลาแอฟยังไม่ได้อู้เด้อสวัสดีโดยนะครับผมได้นำตัวมิตรเมืองป้าวนะครับมาพ่องมามาลายนะครับช่วงต่ออาจารย์อ้ำนะครับสามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับก็ฝาก ชื่อนี้ไว้กันแล้วกันครับ
ครับผมต่อไปนะครับสาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเป็นพลุแตกในยามค่ำคืนนะครับน้องป๋าแอฟครับผม
สวัสดีเจ้าน้องไหวแอฟนะคะ
อ่า
ยินดีต้อนรับแฟนเพลงของน้องไปแอฟสู่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์กับ แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ ใครที่ได้ยินเสียงน้องไปแอฟในช่วงเวลาสามทุ่มถึงเที่ยงคืนนะเจ้า วันนี้เวลานี้เนาะมาพบตัวจริงแล้วนะเจ้างามขนาด มันตึงได้งามแต่งามว่าไอ้เล็กมันยังว่าเลยว่าน้องไปแอฟนี่งามขนาดนี่แหละ ว่าเดี๋ยวนี้นะ มีน้องไปแอฟแล้วนะไอ้เล็กยังว่ามีน้องหอยแอฟแฮมเดอร์ <laughs> ไอ้เล็กค่ะไอ้เล็กค่ะ น้องหอยแอฟอยู่ไหน <laughs> ขอบคุณสำหรับแฟนเพลงทุกทุกท่านนะคะที่
ครับผม
สนับสนุนรายการ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะเจ้าที่ขาดมาได้เลยก็คือไอ้เล็กนะคะ
ครับ ครับ
คุณอภิรักษ์จันเจนจบนะเจ้าที่
ที่
ปันท้องว่าอย่างก็
<laughs> สนับสนุนนะครับ
สนับสนุนเอฟ
ครับ
เอ็ม คนกลางโต้งสเตชันนะเจ้าถ้าบ่มีไอ้เล็กคุณอภิรักษ์จันเจนจบนี่จะก็บ่มีลูกทุ่งคนกลางโต้งสเตชันนะบัดเดียวนี้นะเจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณน้องปาแอปด้วยนะครับครับสาวที่งามที่สุดนะครับใน เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับเพราะว่ามีสาวอยู่คนเดียวนะครับไผ่ตึงมาแข่งแล้วนะครับเอาละครับต่อไปนะครับเป็นช่วงวิธีการแถมน้อยนึงนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดงานเตื้อนะครับแต่ภาคความบันเทิงเราเริ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอเชิญขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนายอำเภอสันทรายนะครับ มาเป็นประ ครับในพิธีเปิดงานฉลองนะครับเก้าปีนะครับของสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า และ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า ของเฮาตยนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะเจ้า
ครับผมนี่คือท่านนายอำเภอของอำเภอสันทรายนะครับ ท่านเทพประสิทธิ์วงท่าเรือนะครับในอำเภอสันทรายครับผม ตอนนี้นะครับ ฮือช่างเล็กนะครับ กล่าวรายงานนะครับสำหรับท่านนายอำเภอครับ เรียนเชิญช่างเล็กนะครับกล่าวรายงานนะครับ ก่อนที่ท่านนายอำเภอจะกล่าวเปิดงานครับเรียนเชิญช่างเล็กก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับแฟนในรายการทุกคนนะครับ แล้วก็พร้อมกับสปอนเซอร์ทุกรายการด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ เก้า ปีนะครับ ของสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็พร้อมกับคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ วันนี้จะเป็นงานครบรอบทุกปีที่ผมเคยจัดมาทุกครั้งนะครับ แต่ละครั้งนี่ก็ อิดเหนื่อยนะครับ ขอบคุณนักๆนะครับ คนที่มาช่วยกันจัดตั้งแล้วก็เกี่ยวกับ โต๊ะตั้ง เต็นท์ทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็จะเป็นการช่วยเหลือกัน ถ้าผมมีแฟนในรายการนะครับ ที่มาช่วยกันนะครับ ผมก็มีวันนี้เหมือนกันนะครับ สถานีวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม แปดแปดสองห้า แปดแปดเจ็ดห้า นะครับ นโยบายนะครับ ก็คือว่าช่วยเหลือสังคมนะครับ พร้อมกับช่วยเหลือนะครับ เผยแพร่ข่าวสาร เพราะว่าจะเป็นน้ำท่วมนะครับ หรือว่า ต้านภัยหนาวนะครับ ที่นี่เป็นสื่อที่ใช้ สื่อสารนะครับ ในด้านเสียงเพลง แล้วก็ ข่าวสารทุกอย่างทั้งเทศบาล ทั้งอำเภอ แล้วก็จังหวัดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณไปทางอบจ.ด้วยนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่เอื้อเฟื้อนะครับ รถสุขาเคลื่อนที่ แล้วก็ ไฟบำรุงไลท์นะครับ อันนี้ก็เปิ้นมาช่วยพร้อมทั้งโต๊ะทั้งตั่งตัวนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับ ทางสถานีวิทยุนะครับ ฟ้ามุ้ยเรดิโอนะครับ หรือว่าลูกทุ่งคนเชียงใหม่กลางต้งสเตชัน ที่นี่จะเป็นฐานเสียงนะครับ การเผยแพร่ข่าวสารทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง แล้วก็ ข่าวสารต่างๆนะครับ ที่จะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ เผยแพร่ทั้ง เพลงทุกค่ายเพลงตัวนะครับ จะเป็นรักษา การการศึกษาวัฒนธรรมนะครับ การกีฬา ศาสนา อันนี้ถือว่าช่วยเหลือกันนะนะครับ แต่ละปีนี้ผมจะได้ ทำบุญทอดผ้าป่านะครับ ศิลปินทุกครั้งที่มาช่วยเหลือนี่ขอบคุณ ทุกค่ายเพลงบอกว่าจะเป็นแกรมมี่โกลด์นะครับ อาสยาม ท็อปไลน์ไดมอนด์ ชัวร์ออดิโอนะครับ รวมไปถึง เพลงทุกค่ายเพลงของคนเมืองเรคคอร์ดตัวนะครับ หรือว่าคนคนเมืองที่อิสระตัว สหกวางเฮง อันนี้ถือว่าช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับ รวมไปถึงของของพี่ยุนนะครับ พี่ยุนนี่ก็ต้องขอบคุณนักๆเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็พี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้มาวันนี้ก็ดีใจนะครับ ที่แน่นหนานะครับ ก็จะได้ให้ท่านนายอำเภอได้กล่าวต่อไปถือว่าวันนี้ท่านนายอำเภอมาเป็นประธานทั้งผ้าป่านะครับ ทอดผ้าป่าวัดแม่เตาไหเพื่อสร้างมณฑปของครูบาเจ้าศรีวิชัยวัดแม่เตาไหนะครับแล้วก็รวมมาถึงมาเปิดงานของ เอฟ เอ็ม แปดแปดสองห้า แล้วก็ แปดแปดเจ็ดห้า ตัวนะครับ
เรียน ช่างเล็ก ท่าน อภิรัตน์จันเจมจบ ท่านพลโทกฤษ กิจสุวรรณ ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก พลตรีบรรยง ศิละสุนทร รองผู้อำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลก พันเอกพรชัยดุริยพันธ์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย ท่านผอ.ประหยัดทรงคำ และทีมงานเพื่อไทยฮักแม่โจ้ ท่านกำนันเจริญ ท่านกำนันตำบลหนองหาน ท่านพ่อหลวง และพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอสันทราย และแฟนรายการสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า และ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุฟ้ามุ่ยเรดิโอ คนลูกทุ่งเชียงใหม่ที่เคารพรักทุกท่าน จริงๆแล้ว วันนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านตั้งใจจะมา ร่วมงานกับพวกเรา ในวันนี้ แต่บังเอิญท่าน ต้อง มีภารกิจ เข้าเฝ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นะครับ ท่านจึงได้มอบหมาย ให้ผม มา พบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ในค่ำคืนนี้แทนนะครับผมก็รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ที่ งานในวันนี้ ก็ทราบว่า จัดมาเป็นเวลา เก้า ปีแล้ว ซึ่งในการจัดงานทุกครั้ง ก็เป็นไปด้วย เพื่อสนองตอบ ต่อพี่น้องประชาชนนะครับที่ เป็นได้รับฟังสถานีวิทยุแห่งนี้ รวมทั้งในปีนี้นะครับก็ทราบว่าส่วนหนึ่งของรายได้นะครับก็จะได้ไปช่วยในการกุศลในการสร้างบนดบให้กับองค์ครูบาศรีวิชัยที่บ้านแม่เตาไหนะครับซึ่งในปีนี้ทางสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ก็ได้ร่วมกันทอดผ้าป่าในในครั้งนี้นะครับก็คิดว่าวันนี้เรามาได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้บุญกุศลที่เราจะทำร่วมกันนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสนุกสนานอย่างเต็มที่นะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พอที่จะเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรต่อกันได้แล้วก็ร่วมทำบุญกันได้ขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันนะครับเราเป็นคนสันทรายด้วยกันขอให้รักกันนะครับดูแลกันและร่วมกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานของท่านอภิรัตน์จันเจมจดนะครับหรือช่างเล็กของเรารวมทั้งนักร้องนักดนตรีนะครับที่มาร่วมกันอย่างมากมายนะครับวันนี้ก็ทราบว่าได้เริ่มกันตั้งแต่เมื่อตอนเที่ยงวันแล้วคนหนึ่งนักร้องผมว่านักร้องวันนี้เป็นร้อยนะครับคนหนึ่งร้องได้แค่เพลงสองเพลงนะครับก็เพื่อเป็นการตอบแทนให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวสันทรายและก็ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับที่ได้รับฟังรับชมสถานีวิทยุแห่งนี้มาโดยตลอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาร่วมทำบุญและก็มาร่วมสนุกสนานในวันนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสมหวังและก็ขอให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานฉลองครบรอบ เก้า ปีสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า และ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุฟ้ามุ่ยเรดิโอคนลูกทุ่งเชียงใหม่ณบัดนี้ครับ
โรงเรียนศิลป์ เรียนเชิญนะครับท่าน พลตรีบรรยงศิลป มอบเงินให้กับโรงเรียนศรีสังวาลนะครับเป็นทุน นะครับเพื่อไปใช้จ่ายในการ ต่อไปนะครับขอเชิญท่านพลตรีบรรยงศิลปสุนทรนะครับมามอบ ทุนนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับผมโดยผู้รับมอบนะครับท่านนายอำเภอสันทรายของเรานะครับจะเป็นผู้รับมอบนะครับเป็นตัวแทนจากโรงเรียนศรีสังวาลนะครับ ครับตอนนี้นะต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านนายอำเภอสันทรายของเฮาตยนะครับที่ท่านนะครับได้มาเป็นประธานนะครับในพิธีการเปิดงานของเฮานะครับสำหรับตอนนี้นะครับบนเวทีของเฮานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับผู้สนับสนุนนะครับในการ จัดงานครั้งนี้นะครับแห่งหนึ่งผู้สนับสนุนนั่นก็คือ
เอาเอาหน้านี้จะมีชุดนี้
สำหรับทางด้านของกลุ่มเพื่อไทยฮักแม่โจ้นะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับเพื่อที่จะ มา โชว์ตัวนะครับเพื่อท่านได้รู้จักกันนะครับบนเวทีนี้ครับ
กลุ่มเพื่อไทยฮักแม่โจ้เชิญนะครับรวมมาถึงหัวหน้ากลุ่มนะครับ
ครับ ครับผม
ท่านประหยัดนะครับส่งคำตัว นะครับนะครับ
ครับผมเรียนเชิญบนเวทีครับท่านประหยัดทรงคำตัวนะครับพร้อมกับทีมงานครับบนเวทีครับ ครับและก็บนเวทีครับขอบคุณสำหรับ น้องๆนะครับนักจัดรายการนะครับของทาง เอฟ เอ็ม 88.75 และ เอฟ เอ็ม 88.25 ตัวนะครับรวมไปถึงพี่ๆตัวนะครับสำหรับบนเวทีนี้นะครับกำเดียวนะครับทางด้านของกลุ่ม เพื่อไทยฮักแม่โจ้นะครับจะ เปิ้นจะมีอะไรอย่างมาอู้นะครับกับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ เชิญ ชมกันได้นะครับ
เนี่ยนี่คือนะครับกลุ่มของ เพื่อไทยฮักแม่โจ้นะครับที่ช่วยเหลือผมมาตัวส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ในในงานการจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการที่ผมนะครับสนับสนุนกลุ่มเพื่อไทย ฮักแม่โจ้นะครับถือว่า ต้องดูแลนะครับต้องดูแลกันตัวนะครับ การจะพัฒนานะครับ ในการเมืองท้องถิ่นเนี่ยบางทีผมเนี่ย จะเป็นสื่อนะครับอาจจะบางคนเขาเข้าใจว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงกันนี่ถือว่าผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมสนับสนุนทุกกลุ่มนะครับทุกกลุ่มอยู่ที่ว่ากลุ่มไหน จะมาหาผมหรือว่าจะใจในด้านสื่อผมก็สนับสนุนทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนานะครับในการ การช่วยเหลือกันนะครับ เพื่อมีความสามัคคีนะครับบ่ได้แตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นฝูงอย่างนั้นนะครับอันนี้จะเป็นการที่ว่าดูแลกันนะครับอยากให้มีความสามัคคีกันที่ไหนพื้นที่ไหนนะครับมีการพัฒนาหรือว่ามีความสามัคคีกันถือว่าในพื้นที่นั้นจะเจริญก้าวหน้าแล้วก็เป็นการพัฒนาในพื้นที่ที่นั้นได้ดียิ่งขึ้นโดยถ้าไปแตกกันที่ไหนนะครับในพื้นที่นั้นก็จะมีการพัฒนาในพื้นที่นั้น สักที่เลยนะครับสังเกตดูเองนะครับแต่ผมได้ว่าคนนั้นคนนี้ที่ การพัฒนาท้องถิ่นนะครับถือว่าถ้ามีการขัดแย้งกันเนี่ยถือว่าในพื้นที่นั้นจะไม่มีการ ความเจริญก้าวหน้านะครับ ในวันนี้ถือว่าผมมานะครับ มาในฐานะที่ว่าเป็น สื่อนะครับผมจะสนับสนุนในกลุ่มที่ ดูแลแล้วก็ช่วยกันพัฒนาฮักกันมีความสามัคคีกันในพื้นที่ที่ไหนในประเทศนะครับถ้ามีการขัดแย้งที่ท่านถามตึงหมดเจริญนะครับในวันนี้ก็ในระยะเก้าปีที่สถานีวิทยุผมได้รับใจพี่น้อง นะครับของ เอฟ เอ็ม แปดแปดสองห้า แล้วก็ แปดแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะถือว่าเป็นคลื่นของชาวบ้านอยู่แล้วนะครับส่วนไหนที่ผม ดูแลกันได้มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผมก็จะอู้ทำสปอร์ตให้ทุกที่นะครับนี่ถือว่าเป็นสื่อของผมแล้วนะครับ ก็ผมอภิรัตน์จันเจนจบนะครับประธานชมรมวิทยุล้านนาหรือว่าเชียงใหม่ธุรกิจในวันนี้นะครับก็ได้มา เออตังผอนะครับ ประหยัดส่งคำได้มากล่าวสักเล็กสักน้อยนะครับ
ครับ กราบเรียนท่านนายอำเภอสันทรายนะครับท่านประธานในพิธี กราบเรียนช่างเล็กนะครับคุณอภิรัตน์ จันเจนจบนะครับประธานชมรมวิทยุชุมชนล้านนานะครับ เรียนท่าน ศิลปินทุกค่ายนะครับ พี่น้องประชาชนแฟนรายการของ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า นะครับ แปดสิบแปดจุดเจ็ด ห้า ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รับฟังการถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้าน รวมทั้งติดตามการถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ตอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกว่าได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับ จาก ช่างเล็กนะครับ หรือว่าท่านอภิรัตน์ จันเจนจบนะครับ เจ้าของสถานี เอฟ เอ็ม สองคลื่นนี้นะครับ ในเบื้องต้นนี้ผมอยากจะขออนุญาต แสดงความยินดีนะครับ ที่สถานีวิทยุ ทั้งสองคลื่นนี้ ได้ยันยืนหยัดนะครับ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับ มาถึงเวลาเก้าปี บ่ธรรมดานะครับ กิจการทุกอย่าง ในสังคมนี้ ถ้าประชาชนบ่สนับสนุนนะครับ ไปบ่รอด บ่ว่าจะเปิดร้านค้า บ่ว่าจะออกอัลบั้มเพลง บ่ว่าจะเป็นเจ้าของคลื่นสถานี บ่ว่าจะเป็นนักการเมือง ถ้าวันใดวันหนึ่ง ถ้าประชาชนบ่รองรับและบ่สนับสนุน กิจการนั้นๆก็ไปบ่ได้ครับ วันนี้เป็นเครื่องยืนยันและตอกย้ำว่าช่างเล็กนั้นคุณอภิรัตน์จันเจนจบนั้น อาจได้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น ในการที่จะ ให้บริการประชาชนในด้านความบันเทิง ด้านข่าวสาร โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของท้องถิ่น ช่างเล็กเคยอู้กับผมบอกว่า อาจารย์ครับ มีทั้งแกรมมี่ มีทั้ง อาร์ เอส มีทั้งอาสยาม มีทั้งใครเยอะแยะมากมาย ค่ายเพลง ที่มีความพร้อมที่จะบอกว่าช่างเล็กต้องการค่าใช้จ่ายตะใดบอก แต่สองคลื่นนี้คนฟังเยอะมาก นะครับ ใน อำเภอสันทรายของเฮาและหลายๆอำเภอ รวมทั้ง แทบจะทั่วประเทศนะครับ มีการต่อสัญญาณกันไป ช่างเล็กต้องการตะใด ช่างเล็กตอบผมว่า ถ้าผม เห็นแก่เงินนะครับ ผมรับค่าใช้จ่ายตรงนั้นมา แล้วผมจะเนี่ยอย่างไม่ได้สักอย่าง แล้วถามว่าศิลปินล้านนาของเฮา ศิลปินบ้านเฮา หรือศิลปินน้องใหม่ ที่บ่มีทุนร้อนต่างๆเนี่ยแต่มีความสามารถ จะมีช่องทางไหนที่จะได้เสนอ สิ่งเหล่านี้ให้กับประชาชน ผมว่าวันนี้เป็นเครื่องประจักษ์แน่นอนว่า สิ่งที่ช่างเล็ก หรือว่าคุณอภิรัตน์จันเจนจบได้กระทำมาเก้าปีนั้น เป็นเครื่องยืนยันว่าวันนี้เนี่ย ศิลปินบ่ทิ้งท่าน ทุกค่ายเพลง บางท่านนี่เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาจากกรุงเทพ มาจากอีสาน มาร้องแค่เพลงเดียวนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือแฟนเพลงและก็ประชาชนบ่ทิ้งช่างเล็กแน่นอน ผมอยากจะทุกท่านได้ปรบมือให้กำลังใจช่างเล็กตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็กลุ่มเพื่อไทยฮักแม่โจ้ขออนุญาต มอบดอกไม้นะครับ เป็นการให้กำลังใจคนที่มีอุดมการณ์ในการที่จะบริการและก็ดูแลประชาชนนะครับ ดอกไม้ช่อนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของทุกท่านทั้งที่อยู่ที่นี่และก็อยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับกลุ่มเพื่อไทยฮักแม่โจ้นั้นเป็นกลุ่มการเมืองใหม่นะครับที่เกิดขึ้นมาผมผอ.ประหยัดทรงคำเป็นน้องของท่านสสวิทยาทรงคำมีหน้าที่โดยตรงคือต้องดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ อาสาสมัครมีความมุ่งมั่นเต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในการที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชน ทั้งแม่โจ้และก็ทั้งอำเภอสันทรายและก็ทุกที่ทุกแห่งนะครับในฐานะที่ผมเองนั้นได้ ประสานงานกับหลายๆภาคส่วน ปัจจุบันนี้นะครับได้ลาออกจากราชการนะครับดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่คือท่านบุญเลิศบุญุปกรณ์นะครับ ก็ผมเคารพในการตัดสินใจของประชาชน ถ้าวันนี้ถ้าประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ได้ตัดสินใจให้โอกาสตัวกับผมและทีมงาน ได้รับใช้นะครับก็ขอยืนยันกับทุกท่านว่า หมู่กับผมทั้งหมดเนี่ยนะครับจะทำงาน ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำงานภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทำงานโดยใจเหตุใจผลนะครับแล้วก็ จะ อุทิศ ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทั้งหมดที่ตัวเองมีอยู่ ดูแลรับใจพี่น้องประชาชนนะครับ ในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ